สวัสดีค่ะ gograph EP นี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมาดูคณะที่เราเรียนจบเนอะซึ่งก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒด้วย จริงๆก็คือประเด็นเนี่ยอาจารย์ชวนมาเพราะว่าที่เนี่ยเพิ่งมี Open House ไปเนอะก็คือการที่พาน้องๆที่อยากจะมาเรียนต่อที่นี่ปี1เนี่ยได้มาดูว่าเอ้ยบรรยากาศการเรียนการสอนที่นี่เป็นยังไงจะได้มาพิจารณากัน แต่ว่ามันก็สิ้นสุดไปแล้วเนาะอาจารย์ก็เลยเผื่ออยากจะให้น้องๆคนไหนที่แบบยังไม่มีโอกาสได้มา แล้วก็เลยได้มาดูออนไลน์ ก็เลยชวนเรามาวันนี้ค่ะ ก็จริง ๆ ต้องเล่าก่อนนิดนึงว่าเราอะเรียนที่นี่คณะศิลปกรรมศาสตร์เนาะเอกออกแบบสื่อสาร ซึ่งอยู่ภายใต้เอกออกแบบนี่แหละ ทุกคนอาจจะแบบเอ๊ะแล้วมันเรียนไปทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยมันก็คือ graphic designer นี่แหละ graphic designer ก็เช่นพวกแบบออกแบบกราฟิกโลโก้ทำโปสเตอร์ แล้วก็จริงๆ บางคนก็ต่อยอดไปทำแบบ motion ออกแบบต่างๆ ได้หลายอย่างเลยค่ะ เราว่าเป็นคณะที่เป็นพื้นฐานที่ดีเนาะสำหรับ location ของที่นี่อ่ะก็คือที่เนี่ยตั้งอยู่ที่อโศกเนาะใจกลางอโศกใจกลางเมืองเลยโคตรสะดวกเลย มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราอะเลือกที่นี่ด้วยเพราะว่าบ้านเราก็อยู่แถวนี้เหมือนกันก็ค่อนข้างสะดวก จริง ๆ สมัยเนี้ยมันก็ผ่านมา 12 ปีแล้วเนาะก็สมัยนั้นก็เป็นคณะที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมาก แล้วเราก็มีรุ่นพี่หลาย ๆ คนจากที่โรงเรียนก็เรียนที่นี่เหมือนกัน ที่เนี่ยดังเรื่องแบบมีดาราอะไรอย่างเงี้ยอย่างคนดัง ๆ ที่ยุคเราทันกันนะเนาะก็มีแบบน้องเต้ยจรินอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ปี 4 น้องเขาอยู่ปี 1 มีแบบพี่เป๊กเปรมณัชมีใบเฟิร์น มีออมสุชาสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นคณะที่แบบโอ้คนก็จะบอกว่าแบบดังมากดาราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบใครๆก็อยากจะเข้าที่นี่จนมาถึงทุกวันนี้แหละเราคิดว่านะ จริง ๆ ระหว่างทางเดินคือแบบมันอัปเกรดไปมากเลยทุกคน compare to สมัยเราที่แบบ 12 ปีที่แล้วนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเขาก่อสร้างอยู่นั่นแหละ แต่เขาก็ทำเป็นแบบมีกราฟฟิตี้นิดๆหน่อยๆ ให้มันดูสมกับเป็นคณะ Faculty of Fine Art เนอะเออใช่ ชื่อคณะศิลปกรรมเนี่ย ก็คือชื่อภาษาอังกฤษเนาะก็คือ Faculty of Fine Art ซึ่งภาษาแบบเวลารับน้องหรือชื่อย่อของคณะเขาจะเรียกว่า FOFA ก็คือ FOFA ประมาณนี้ แต่ว่า commu อ่ะเอกเราอ่ะเอกออกแบบสื่อสารใช่ไหมมันก็จะมีรหัสรุ่นของตัวเองอีกก็คือเป็นแบบ Communication Design เขาก็จะเรียกแบบ commu 15 อะไรอย่างเงี้ยแต่ละรุ่นแต่ละเอกอ่ะมันก็จะมีรุ่นของเอกที่ไม่เท่ากันเนาะบางเอกเปิดก่อนเปิดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี้เรามาอยู่ใต้คณะแล้วค่ะแป๊บนึงเสียงมอไซค์ ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่ใต้ตึกของคณะศิลปกรรมแล้วทุกคนโหเขาทำใหม่คือแบบอลังการมากโอ้อาอัปเดตมากสมัยเรามาอยู่นี่คือไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ด้านขวานี่มันมีเป็นแบบ FOFA Gallery ด้วยนะ แล้วก็ข้างหลังอีก signature หนึ่งค่ะ ก็คือเป็น sculpture ที่แบบมีตั้งแต่สมัยยุคเรายุครุ่นพี่เนาะก็คือเป็นหลอดสี3หลอดค่ะ ที่แบบเป็นเด็กศิลปกรรมต้องรู้ต้องมีสิ่งนี้เป็นเหมือนแบบจุดนัดพบด้วยอะไรแบบนี้ จริง ๆ เรานัดน้องๆไว้อยากให้น้องๆอ่ะเขาพาเราไปดูว่าเฮ้ยที่นี่มันอัปเดตไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเชิญน้องๆ แนะนำตัวนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อสายป่านค่ะอยู่ปีสอง
น้องสายป่าน ค่ะ
ครับเคนครับอยู่ปี2เหมือนกันครับ
โอเควันนี้มีอะไรอยากพาพี่ไปดูบ้างคะอัปเดต
ก็เนี่ยก็เริ่มจากข้างล่างก่อนได้เลยค่ะก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่ค่ะสำหรับแบบว่าจัดงานทุกปีเลยค่ะแล้วก็ทุกสาขาของคณะนี้ก็อันนี้นะคะก็คือที่เห็นปิดเป็นสีดำอยู่เนี่ยก็คือของสาขานาฏศิลป์สากลเนี่ยเขากำลังซ้อมอยู่สำหรับแสดงพรุ่งนี้
ค่ะ โอเค อืม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันแล้วกันเนอะว่ามีอะไรต่อ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กันที่ชั้น12น้องๆจะพาพี่ไปดูอะไรคะ
ไปดูห้องเรียนของเราค่ะก็เริ่มจากสองห้องแรกจะเป็นห้องเลคเชอร์ค่ะประตูน้ำเงินประตูห้องแรกค่ะ
โอเค ทำไมถึงเรียกเป็นชื่อสีประตูเหรอ
เพราะว่าสีประตูเป็นสีประตูน้ำเงินจริงๆค่ะ
มันจำง่ายใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่ะไปเลยค่ะเชิญเข้าไปนี่ประตูน้ำเงินนะคะทุกคน
ห้องเลคเชอร์ค่ะสำหรับแบบว่ามาฟังอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจุก็นั่งนั่งเบียดเบียดกันหน่อยอะไร
อ่าห้องเลคเชอร์ แต่ก็เรียนเป็นภาษาไทยเนาะ
เรียนเป็นภาษาไทยค่ะแต่ว่า
แต่ว่าก็จะมีแบบว่าบางคำที่มันแบบเป็นคำที่มันอยู่ในวงการดีไซน์อย่างเงี้ยเขาก็จะสอนเป็นคำที่มันเป็นคำภาษาอังกฤษ
ใช่เขาจะสอนอย่างงี้
ไหนยกตัวอย่างสิ
ที่มัน อย่างเช่นแบบว่าคำว่าอะไรดีนะคำว่า
juxtapose
juxtapose
yes
แปลว่าอะไรคะน้องคะ
Juxtapose ก็คือเป็นแปลว่าเป็นการเปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งด้วยกัน
อ่าโอเคซึ่งอาจารย์ที่เนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ประจำอาจารย์พิเศษหรือยังไงมีอะไรบ้าง
อืม
มีอาจารย์ประจำแล้วก็มีอาจารย์พิเศษมาด้วยค่ะ
อืม
ก็บางทีอาจารย์เขาก็จะชวน คนที่เขาแบบ specialize ทางด้านนั้นๆนะครับมาสอนมาเลคเชอร์เราเพราะเราจะได้เห็นว่าแบบว่าคนที่เขาแบบทำงานตรงนั้นจริงๆอะเป็นยังไงบ้าง
อ่าจริงจริงดีดีมากเลยเพราะว่ามันจะได้แบบก้าวทันตามยุคสมัยเนาะอ่ะไปห้องต่อไปค่ะน้องบอกว่าห้องต่อไปคือห้องเขียวใช่ไหม
ห้องประตูเขียวครับ
ห้องประตูเขียวค่ะ
ห้องประตูเขียวค่ะ
ห้องเลคเชอร์อีกห้องหนึ่งค่ะ
อ่าอุ๊ยสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงได้ปะ
ได้ได้เลย
โอเคให้น้องพาไปดีกว่าได้ค่ะห้องประตูเขียวก็คือเมื่อกี้น้องปี3เขาใช้กันอยู่อันนี้ให้มาดูเฉยๆก็คือบรรยากาศห้องน้องปี3เนาะใช่ไหมคะอยู่ปี3กันเนาะเราเรียนวิชาอะไรกันคะ มาถึงคำถามเด็ดค่ะพี่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเราคิดว่าการเอ็นเข้าคณะนี้ยากปะ
ประมาณนึงแล้วกันครับเพราะว่ามันคู่แข่งค่อนข้างเยอะนิดนึงครับเพราะว่าอย่างตอน
ใช่
TCAS 1อะครับก็สาขาเรามันเป็นสาขาที่เป็นอันดับหนึ่งของที่นี่เลยที่แบบคนเข้ามายื่น
คนเข้ามาเยอะใช่
port เยอะที่สุดอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างกับการที่จะแบบรู้แล้วว่าโตขึ้นเนี่ยฉันอยากจะเรียนเข้ามหาลัยเกี่ยวกับคณะออกแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องเตรียมตัวยังไง
ก็ของหนูอะค่ะก็คือหนูอะเริ่มทำแบบว่า port ใหม่เลยตั้งแต่แบบมประมาณมสี่มห้าค่ะเพราะว่าด้วยความที่หนูอะเรียนสายวิทย์คณิตมาก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีผลงานอะไรมากขนาดนั้นก็เลยเริ่มทำ
เออ อ่ะฮะ
port ใหม่หมดเลยแล้วก็ดูพี่ๆที่เขาเคยแบบเอามาลง YouTube บ้างใน Twitter บ้างแบบใช่ใน X ใน
อ๋อ
X บ้างว่าแบบ
อืม
เอาเหรอ
เขาลงมารีวิวว่าแบบเออต้องทำอะไรบ้าง
เอาเหรอเดี๋ยวนี้เขาใช้ X เป็นวิธีบอกว่าวิธี how to ทำ report
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
มีค่ะ
ใช่
เฮ้ยสมัยพี่นี่ไม่มีแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้อยาก
<laughs>
mention นิดนึงที่เราบอกว่าเฮ้ยเราเรียนสายวิทย์มาก็เข้าคณะนี้ได้
ใช่ค่ะ
เออมันเป็นยังไงเราต้องเตรียมตัวยากกว่าคนที่แบบอย่างพี่เรียนสาย
ก็
art มาเนาะตรงอยู่แล้วแล้วของเราสายวิทย์มันเป็นยังไง
ของหนูก็ เอาจริงๆหนูก็ไม่ได้แบบว่าไปติวอะไรด้วยก็แบบเหมือนศึกษาด้วยตัวเองส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่ว่าเพื่อนที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันที่เป็นสายวิทย์ด้วยกันมีคนที่อยากเข้าสาย
อืม
art เหมือนกันก็เลยแบบเหมือนพากันไปค่ะ
อ๋อแล้วไม่ต้องเรียนติวด้วยเหรอ
ใช่หนูไม่ได้เรียน
จริงปะเนี่ยสุดยอดแสดงว่าเป็นคนที่มีพื้นฐานวาดรูปพอได้อยู่แล้วป่ะ
พอได้ค่ะ
พอได้แล้วคิดว่าอะไรเป็นจุดแข็งที่ทำให้พวกเราได้รับเลือกคะจาก portfolio ของเรา
ผมคิดว่าอาจจะแบบ versatile หรือเปล่าเพราะว่ามันมีทั้งแบบ
อ่ายังไง
photo มีทั้ง
อืม
อ่าใช
ตัดต่อวิดี่โอมีทั้งกราฟิกคิดว่าแบบมันค่อนข้างจะครอบคลุมแบบหลายๆด้านอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ก็แบบทำงานหลายๆแบบก็แบบทั้งอาจจะงานมือด้วยงานกราฟิก
เออ
อืม
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานวิดีโอด้วยซึ่งจริง่นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครได้เข้ามาเรียนที่คณะเนี้ยคือเราสอนทุกวิชาจริงๆตั้งแต่แบบกราฟิกโปสเตอร์
ใช
branding ตัดต่อวิดีโอทำ motion เนอะเราก็เลยคิดว่าอาจารย์ก็คงพยายามจะเลือกเด็กที่แบบอยากจะเรียนรู้หลากหลายเนอะประมาณนั้นแล้วเมื่อกี้เรื่องการเตรียมตัวการสอบแล้ว
ใช่ ใช่
process อะคะพอยื่น port แล้วมันต้องมีแบบมาสอบความถนัดอีกปะ
ของรอบ port ไม่มีค่ะก็คือยื่น port แล้วก็รอมาสัมภาษณ์
อ๋อเหรอแค่นั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะรอมาสัมภาษณ์
ก็คือวัดที่ port กับสัมภาษณ์เลย
ใช่แล้วก็เข้าได้เลย
จริงปะเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขามา
ใช่
track TCAS 2
ก็น่าจะแบบว่าก็ยื่น port เหมือนเดิมใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมารอว่าแบบเขาก็จะให้โจทย์มาทำความถนัดเหมือนกัน
อ๋อ อ่ะงั้นก็จะเท่ากับตอนที่สอบตรง
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าก็คือเหมือนมาทุกคนมาแบบ50คนอยู่ในห้องใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้โจทย์แล้วก็ให้เวลาแล้วก็ให้ทำ
แล้วก็มีโจทย์มาก็มา แล้วโจทย์ที่ทำนี่เป็นอะไรคะเป็น drawing หรือเป็น
เหมือนจะเป็นแบบว่าให้ออกแบบถ้าปีเราน่าจะเป็นออกแบบ
painting หรือเป็น
ตอนนั้นเหมือนให้ออกแบบซองอั่งเปาใช่
ซองอั่งเปา ใช่ค่ะแบบว่าให้ออกแบบซอง
อ๋อ
คือเขาก็เหมือนจะให้ดูเทรนด์ว่าแบบว่าเทรนด์ของปีเนี่ยมันเป็นประมาณไหนแล้วเขาก็อยากให้ออกแบบซองอั่งเปาแล้วก็คือเขาเหมือนจะโยนโจทย์มาให้ว่า
อั่งเปา ห้ามใช้สีแดง
ออกห้ามใช้สีแดงโสดห้าม่ใช้สีแดงอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลี่ยงแล้วก็แบบหาวิธีให้มันโดดเด่นอยู่ดีอะไรเงี้ย
ใช ให้มันออกแบบเป็นซองอั่งเปาให้ได้ค่ะ
อ่าโอเคก็วันนี้ขอบคุณน้องสองคนมากๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องอื่นต่อเดี๋ยวจะมีน้องแก๊งอื่นพาไปดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ค่ะเราอยากจะมา fit check กับน้องๆเลยให้สองสาวสองสวยคนนี้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อชมพูค่ะอยู่ปี3ค่ะ
ชื่อ UN ค่ะอยู่ปี3เหมือนกัน
โอเคพี่มีคำถามค่ะพี่อยากรู้ว่าสมัยเนี้ยยุคเนี้ยแฟชั่นของน้องๆนักศึกษามหาลัยอ่ะคือต้องแต่งตัวยังไงในคณะเราความเก๋มันอยู่ตรงไหนเอาเป็นสไตล์หนูอะ
เสื้อยังไงก็ต้องขาวค่ะแต่ว่าจะเป็น detail แบบแปลกๆหรือว่าจะเป็นแขนตุ๊กตาหรือว่าเป็นปกแบบคอบัวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ
จริงเหรอ แล้ว styling ล่ะคะวันนี้
วันนี้มาแบบ <laughs> มาแบบชุดนอนนิดนึงค่ะแต่ว่ายังแฟชั่นอยู่นิดนึง
แล้วเราใส่เป็นกระโปรงยาว
ใช่ค่ะสีดำแล้วก็ยังเรียบร้อยอยู่ค่ะแล้วก็มีสีม่วงเพิ่มสีสันให้ชีวิต
แล้วก็มีสติกเกอร์บนหน้าด้วยเป็นสีสันในชีวิตแล้วรองเท้าว่าใส่รองเท้าอะไรก็ได้หรือว่ายังไง
ใช่ใช่ ต้องถ้าให้เรียบร้อยก็ต้องเป็นผ้าใบอะค่ะ
ค่ะอ่ะให้เราแนะนำบ้าง
อันนี้คือแต่งตัวมาส่งงานก็เลยแบบอยากให้แบบดูเรียบร้อยทางการหน่อย
อ๋อ ดูเรียบร้อยเอาแบบมีความเขาเรียกนะมีกาลเทศะให้เหมาะกับส่งงานประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ที่ชั้น 12A แล้วค่ะ ก็คือเป็นชั้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวจะให้น้องๆเขาพาเราเข้าไปดูในห้องคอมกัน เดี๋ยวเจอน้องๆกันก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคสามสาวค่ะ แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะแบมบี้ค่ะอยู่ปี2ค่ะ
มินนี่ค่ะอยู่ปี2เหมือนกันค่ะ
เฟย์ค่ะอยู่ปี2ค่ะ
โอเคค่ะ ก็น้องๆปี2เนอะพี่อยากรู้ว่าตั้งแต่จริงๆปี1ถึงปี2อ่ะพวกเราเรียนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะให้เล่าถึง3 4เลยนะอ่ะให้เราเริ่มก่อน
ก็จริงๆปีหนึ่งเหมือนเราเรียนแบบพวกพื้นฐานเนาะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เช่นอะไรอ่ะพื้นฐาน
เช่นโปรแกรมเป็นต้นแล้วก็มีทฤษฎีสีด้วย
โปรแกรม Adobe ส่วนใหญ่
อ๋อโปรแกรมหมายถึงว่าสอนใช้คอมเลยใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ต้นเลย
มีเรียนพื้นฐานโปรแกรมแล้วอะไรอีกที่เป็นเทคโนโลยีใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะเหมือนคนที่ไม่มีพื้นฐานก็คือเหมือนได้เริ่มตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็มี
ก็ใช่
อ๋อ
เรื่องทฤษฎีสีด้วยค่ะก็คือสอนตั้งแต่ต้นเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็มีเรียน drawing ต้องเรียนอยู่ปะ
Drawing จะเปลี่ยนเป็นแบบสเก็ตแทนค่ะ
สเก็ต
อ๋อเป็นยังไงคะสเกจ
เป็นเหมือนแบบให้เราสเก็ตเร็วๆอย่างเงี้ยแล้วก็ให้แบบรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจค่ะ
อ๋อซึ่งเป็นงานดีไซน์หรือสเก็ตคน
ดีไซน์ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เช่นโจทย์ยังไงอะ
จริงเราก็มีแบบว่าสเก็ตเป็นพวกแบบเลขาคณิตด้วยค่ะช่วงแรก
ใช่ใช่เริ่มจาก basic ก่อน
ซึ่งอันนี้ก็คือเทอมหนึ่งเลยปะแล้วอย่างพวกวิชาพื้นฐานอย่างเลขวิทย์คณิตนี่เรายังต้องเรียนอยู่ปะ
เทอมหนึ่ง
โอ้ไม่มี
ไม่มีเรียนแล้วค่ะใช่
อ๋อไม่เรียนเหรอ เฮ้ยสมัยพี่ต้องเรียนนะเออแล้วพี่อ่ะต้องไปเรียนเทอมหนึ่งที่องครักษ์ด้วยอันนี้เรียนไปองครักษ์
อ๋อ
อันนี้
ไหมคะ
ไม่ได้ไป
ไม่ต้องแล้ว
โชค
ค่ะอยู่
ค่ะ
ดีมากค่ะทุกคน
ที่นี่จนถึงปี4เลยค่ะ
ใช่
เออก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือเอกออกแบบหรือทั้งคณะศิลปกรรมเลยไม่ต้องไปที่องครักษ์แล้วเนาะแล้วปีหนึ่งเทอมสองเรียนอะไร
ไม่ต้องไปแล้ว เทอมสองก็จะมีเป็นพวกมี design paradigm อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเป็นแบบเหมือน
ค่ะเช่นยังไง
แล้วเรา
ประวัติศาสตร์ศิลป์
ใช่เรามีเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์ด้วย
อ่าเออดีดีดี
ใช่ แบบเหมือนให้รู้หลักกรอบกว่ามันจะเป็นมาดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมายังไงค่ะ
ใช่ก็เหมือนได้รู้จักแบบว่านักออกแบบชื่อดังอะไรอย่างนี้ที่จะแบบช่วย
ใช่ใช่
inspire พวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าดีค่ะอ่าแล้วสู่เข้าสู่ปีสอง
เข้าสู่ปี2โอ้โห
โอ้
ตอนนี้เรียนอะไรบ้าง ทุกคนเอือมเลยค่ะอาจารย์ทิมใช่ไหมคะวิชา
โอ้
photo
ว้ายใช่
ใช่
อาจารย์ทิมก็คือสอน photo ค่ะคือพวกหนูเพิ่งได้มาเรียน photo ปี2
อ่า
ใช่
แต่ก็คือสนุกค่ะอาจารย์แบบว่าสอนแบบมีอาจารย์พิเศษมา
ใช่
เออใช่
สอนด้วย
แบบเป็นอาจารย์ดังๆอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ใครบ้าง
ใช่อย่างเช่นพี่โอ๊ตชัยสิทธิ์อย่างเงี้
มา
โอ
ยค่ะก็คือ
้
เด่นเรื่องแบบว่าถ่าย wedding
ถ่ายรูป
ใช
มาก
จริง
่
ก็คืออันดับหนึ่งของโลก
อันนั้นอืม
อ่าขายของไปอีกก็คือเรียกว่าได้โอกาสดีๆจากแบบบุคคลภายนอกมาสอนด้วยเนาะ
ขายของ ใช่ค่ะ
พูดถึงงานขนาดนี้เดี๋ยวอยากให้น้องๆอ่ะเปิดให้ดูนิดนึงว่าตอนนี้ทำงานอะไรกันอยู่บ้างเดี๋ยวเราหาที่นั่งกันนิดนึง
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นห้องอะไรคะ
เป็นห้องคอมใหม่ของพวกเราค่ะ ก็คือพวกหนูก็ได้มีโอกาสมานั่งเรียนที่นี่แล้ว ก็คือรู้สึกว่าอุปกรณ์แบบครบครันมาก ก็คือเหมาะสำหรับการมาเรียนแบบกราฟิกโดยเฉพาะเลย
จริง ใหม่มากค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เมธีมากค่ะที่สร้างห้องนี้ขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าได้ใช้ประโยชน์จริงๆค่ะ
อ่ะทีนี้พอมาเข้าปี3เรียนอะไรกันบ้าง
ปี3จริงๆก็คือเริ่มเป็น 3D ค่ะแล้วก็มี
อือฮึ
motion ใช่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าปี3เทอม2ก็อาจจะมีเริ่มฝึกงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเรื่องฝึกงานใช่ ซึ่งฝึกงานที่นี่กี่เดือนคะรู้ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
สมัยพี่น่าจะประมาณ3เดือนเนอะน่าจะเหมือนกันมั้ง
อ๋อ แต่สนุกใช่ไหมคะ
สนุกค่ะสนุกแต่ว่าเราก็ต้องรีบหาที่ที่เราอยากจะไปฝึกอะล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องแข่งกันเองแล้วก็แข่งกับมหาลัยอื่นด้วยที่จะแบบหาที่ฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วปีสี่อะ
อืม ปี4ต้อง thesis แล้วค่ะตอนนี้
ทั้งสองเทอมเลยไหมคะ
คิดว่าน่าจะทั้งสองเทอมนะคะ เหมือนพี่ๆปี3ก็เริ่มคิดกันแล้วบางคนอะไรอย่างงี้ว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เหมือนแบบคิดเร็วก็
เออได้เร็วโอเคค่ะก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับน้องๆที่อยากจะรู้ว่าแบบปี1ถึงปี4เขาเรียนอะไรกันบ้างที่นี่เนาะก็ค่อนข้างหลากหลาย
ดีกว่า
versatile แหละเรียนทุกอย่างเพราะว่าน่าจะเหมือนกับเป็นการ support หรือสร้างพื้นฐานที่ดีแหละว่าเรียนไปแล้วก็จริงๆใครจะไปต่อสายที่จะเป็นกราฟิกเป็นสายดีไซเนอร์ art director ก็ได้หรือว่าใครอาจจะ shift สายกึ่งๆไปทำ marketing ทำ branding หรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เหมือนกันเนาะก็ครบวงจรมากค่ะคณะนี้
รู้สึกว่าครอบคลุมมาก ก็คือจะได้รู้ว่าแบบตัวเองชอบอะไร
ดีค่ะ จริงๆพี่อยากรู้ว่าเราท่านนอกจากเรื่องเรียนน่ะเราทำอะไรกันบ้าง
จริงๆก็คือมีที่ hang out แถวนี้เยอะค่ะก็คือมีร้านอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่อย่างหนูเนี่ยก็คือแบบไปซ้อมน้องซ้อมเต้นเพราะว่าเป็นศิลปินอยู่ที่แกรมมี่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ก็คือหนูรู้สึกว่ามันสะดวกมากเพราะว่ามันติดกับมอเลยเหมือนแบบเป็นหนึ่งในมออะไรอย่างนี้
คุณเป็นคนดังนะเนี่ย ค่ะ จริงซึ่งที่เนี่ยก็เลยมีดาราเยอะมากที่มาเรียนคณะเราถูกไหม
ก็เลยรู้สึกว่าได้ ใช่ก็หนูอยู่วง Slow Sunday ค่ะ อยู่เครือแกรมมี่แต่ว่าก็มีพี่ไข่มุก BNK ด้วยรุ่น5
อ๋อ เออกำลังจะถามเลยว่ามีใครอีกแล้วในคณะคะนอกจากพวกเรา
ใช่ ในคณะก็จะมี ปาล์มวงเพอร์เซสกับพี่มิมก็คือน้องน่าจะเป็นน้องหนูค่ะมิมอยู่ศิลปะการแสดงใช่ค่ะทั้งคู่เลยคน
อ่าแล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆเขาอยากเป็นดาราหนูมาเรียนคณะนี้หนูจะแบบเออมีโอกาสมีคนแมวมองหนูไหมคะ
อุ้ยหนูว่าเยอะนะคะน่าจะมีคนมาสอดส่องอะไรอย่างเงี้ย
โอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องพักอาจารย์เนาะ
มาได้เลย ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะจะไปหาอาจารย์อีกท่านหนึ่งค่ะที่เรานัดกันไว้นะคะเราเดินมาเจอน้องปี3พอดีค่ะเลยอยากให้น้องแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ อยู่ตอนนี้อยู่ปี3
ชื่อเหมือนพี่เลยค่ะชื่อมิ้นเหมือนกันก็อยากรู้ว่าจริงๆอ่ะน้องปี3เขาเรียนอะไรกันบ้างยังเหมือนสมัยพี่อยู่ไหม
อ๋อก็ตอนนี้ปี3เราก็จะมีเรียนพวกเกี่ยวกับเป็นทำเว็บค่ะ แล้วก็
อ้าวเหรอทำเว็บด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี motion graphic
ค่ะ
แล้วก็เป็น 3D ค่ะ ได้เรียนใช้ Blender
อืมทำ magazine ด้วยไหมคะ
Magazine ทำตอนปี2ค่ะ เป็นเกี่ยวกับพวก เรียนเกี่ยวกับพวก typography อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคอ่ะแล้วอยากรู้ว่าน้องมินคิดว่าวิชาหรือกิจกรรมอะไรที่เราชอบที่สุดของการได้เรียนเอกนี้ณตอนนี้ so far ปี3
ถ้าเป็นกิจกรรมที่ชอบคือชอบที่ได้ไปประกวดกับเพื่อนๆค่ะ คือเหมือนกับว่าเวลาที่มันมีงานประกวดอะไรพวกเนี้ยปกติเราจะไม่ค่อยรู้แต่ว่าอาจารย์อาจจะเป็นคนเหมือนส่งข้อมูลมาว่าเออมีงานประกวดนี้น่าสนใจไหมแล้วก็มันส่วนใหญ่มันจะมีเป็นพวกงานกลุ่มอะไรอย่างงี้เราก็ได้ทำงานกับเพื่อนแล้วก็ได้ล่ารางวัลมาด้วยใช่
อืม ค่ะ อ่า <laughs> ล่ารางวัลเลยเนาะเพราะฉะนั้นความสนุกของการที่เราได้ไปประกวดอะเสน่ห์ของการที่เราได้ไปประกวดเราชอบอะไรบ้าง
ชอบที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้ท้าทายความสามารถของตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน
อืม อืม
หนูรู้สึกว่าเวลาเรียนในห้องเรียนบางทีมันอาจจะไม่ได้เท่ากับการออกไปทำจริงๆ
อืมได้ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะวันนี้ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อบอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เพิ่งเจอน้องๆมินนี่บอกว่าชอบวิชา branding ของอบอลมาก
โอ้จริงเหรอกำลังตรวจงานวิชานี้อยู่เลย
จริงเขา จริงเหรอคะแล้วน้องๆบอกว่าเนี่ยเหมือนกับอาจารย์แบบ inspire เขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากอบอลเยอะมากซึ่งจริงๆวิชาที่อบอลสอนหลักๆคือวิชาอะไรบ้างคะ
อือฮึ ผมสอนหลักก็คือมีวิชา CI Branding
อือฮึ
Publication พวกสิ่งพิมพ์ออกแบบสิ่งพิมพ์นิตย
ที่พวก typo ด้วยไหมคะเมื่อกี้ที่น้องพูด
typo ไม่ได้รับผิดชอบแต่ว่าก็คือจะสอนเกี่ยวกับพวก
อ่า
สิ่งพิมพ์การออกแบบนิตยสารแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ ad
อ่า แล้วอยากให้อบอลอะพูดถึงรุ่นพี่นิดนึงที่แบบเป็นมีใครที่แบบเอ้ยออกไปแล้วเจริญงอกงามเป็นความภาคภูมิใจของเอกเราอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่แบบเท่าที่จำได้เพราะว่านานมากๆแล้วอะ
จำได้ <laughs>
รุ่นแรกๆที่ผมเข้ามาก็คือมีโจ้โจ้ตอนนี้ไปเปิดบริษัทนะก็คือมีเวสเตอร์
อ่าใช่ ใช่
มีเวสเตอร์ดีไซน์เป็น graphic house แล้วก็เจริญงอกงามไปเป็นมหานิยม
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่จริงๆหนูก็ทำงานกับบริษัทพี่โจอยู่ใช่
อ่าใช่อันนี้โจ้ กับพี่โจ้ใช่ไหมอ่าโอเคโจ้ก็บอกแล้วก็มีตัว
อ่าพี่ตัวโมชั่น
โมชั่นเฮาส์มีพี่บี
พี่บีรุ่นหนูรุ่นหนู
อ่า รุ่นหนูอ่า
ละพูดถึงรุ่นหนูนิดนึง
อ่าฮะ
เอามันพอจำได้จำบรรยากาศได้ไหมรุ่นหนูเป็นยังไงกันบ้างสมัยนั้น
เอ่อ
12 ปีค่ะ
12 ปีค่ะ
<laughs> เอาเท่าที่อาจารย์จำได้
12 ปีที่ยังคงจำได้และตราตรึงอยู่ว่าเป็นรุ่นที่
<laughs> โอเค
high ทุกอย่าง
ไฮคืออะไรคะ
high ทุกอย่างคือ
<laughs>
สูงกว่ามาตรฐานทุกอย่างนะครับ
โอ้โหกราบค่ะ
อ่าฮะเป็นรุ่นเดียวที่แสดง thesis ที่พารากอนนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> ต้องปิดลงอินิกมานี่เออทุกคนไม่ยอมกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรุ่นที่สนุกด้วยกันมามากตลอด4ปีอะไรเงี้ยแบบ
อีเวอร์ <laughs> ประมาณนั้น เออ อืม
เฮไหนเฮนั่นไปด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย
แล้วมันก็จะเป็นบรรยากาศการเรียนที่แบบนักเรียนก็สนุกอาจารย์ก็สนุกไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่มันสนุกมันแบบอินเอามันแบบสนุกมาก
จริง แล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่อบอลนะคือทุกทุกคลาสเป็นแบบนี้หมดเลยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
enjoy มากๆค่ะก็วันนี้ขอบคุณอบอลมากๆค่ะ
ได้เลยยินดีครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ ค่ะก็เมื่อกี้เราคุยกับอาจารย์บอลไปแล้วเนาะนี่ค่ะอาจารย์ฮิมค่ะก็อาจารย์ฮิมเป็นหัวหน้าภาคสาขา
สาขาออกแบบสื่อสารครับ
ก็อยากวันนี้อยากจะรบกวนออฮิมแหละให้พาเดินดูนิดนึงว่าเอ๊ะเอกเราคณะเราอะค่ะมีอะไรอัปเดตแล้วบ้างก็เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ฮะ โอเค ได้เลยไปกันมิ้นดูนี่
อะไรคะออฮิมขายของเหรอ
ขายของนิดนึงไม่คือจะบอกว่าของรุ่นน้องเรา
อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่านว่า
เนี่ย ของซิมคิดนับมี
คิดแนบมีเป็นกระเป๋าใช่ไหมคะ
เป็นกระเป๋าคือจริงๆเขาเริ่มจากทำสร้อย ห้อยคอ
อ่า
ห้อยบัตรพนักงานพวกนี้แหละแล้วก็โต
ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้คือจบไปแล้วใช่ไหมรุ่นอะไรคะเนี่ย
จบแล้ว ประมาณ17มั้งนะแต่เป็นรุ่นน้องมิ้นท์อะ
อ๋อ รุ่นหนูรุ่น15
มานี้กันครับมิ้นมาดูฟอร์ฟ้าแกลเลอรี่
เออเมื่อกี้มาแล้วเหมือนยังไม่ได้เข้าตอนนี้เป็นห้องดำไปแล้วค่ะ
เออทำไมไม่รู้มาเอาไปดูกันเป็นอะไรกันครับ
ได้ค่ะเชิญออฮิมก่อนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
โอ้น้องเขากำลังซ้อมกันอยู่ค่ะ แนะนำตลาดออฮิมสมัยหนูไม่มีเลยนะตลาดพวกเนี้ย
ครับผม ไม่มีเพิ่งอันนี้ตลาดนี้อยู่ตรงคณะมนุษยศาสตร์ครับก็เพิ่งมีมาไม่กี่ปีเหมือนกัน
อ๋อกรุบกริบกรุบกริบก็คือมี
โอเค
น้ำมีของกินเล่นเออดีมันก็ทำให้แบบกระจายการหาของกินดีนะ
เออก็อร่อยดีนะสนุก จริงไม่งั้นมันจะแน่นที่โรงอาหารไงก็คือแบบกระจายคนกัน
จริงจริงแล้วเบื่อด้วย เลิศอ่ะเดี๋ยวขอสั่งน้ำก่อนค่ะ
เอา
ส้มปั่นเฉยๆก็ได้ค่ะ
ส้มปั่นสี่แก้วครับ
อยากให้ออฮิมแนะนำนิดนึงค่ะสมมติว่าน้องๆที่ดูอยู่เงี้ยเขาไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาอ่ะเป็นคนชอบอะไรแบบไหนเขาถึงจะเหมาะกับเอกของเราเอกออกแบบสื่อสาร
ฮะ อืม โอเค ก็จริงๆมาลองดูคุณนะครับนะมันมีวัน Open House
อืม
ซึ่งวันนั้นก็มากันเยอะแยะนิสิตนักเรียนนักเรียนก็คงได้แบบได้ลองดูได้คุยกับรุ่นพี่ปี1ปี2ปี3ปี4แล้วเรามีเวิร์กช็อปทำอยู่ชั้น12ก็ได้รู้แล้วก็แต่อย่างว่ามันต้องแบบ
อืม
จะรู้ว่าชอบไม่ชอบอะไรก็ต้องมาลองดูลองมาลองทำดูคือส่วนใหญ่เด็กเขาก็จะรู้ตอนปี1แล้วว่าปี1พอเรียนไปอะถ้าอยู่ต่อก็ชอบถ้าไม่ชอบก็
อืม ค่ะ อืม อ๋อก็ไปคณะอื่นแทน
bye bye กันเออก็ไปคณะอื่นก็ไม่มีอะไรก็ต้องแค่ปีเดียว
แล้วเมื่อกี้ออฮิมพูดถึงเรื่องเวิร์กช็อปอะค่ะคือเวิร์กช็อปอันนี้มันคือยังไงเหรอคะ
ฮะ เอาเวิร์กช็อปก็คือว่าเราก็เอาเด็กม.6 เนี่ยครับที่เขามีความสนใจในงาน Open House เนี่ยไปทำเวิร์กช็อปที่ชั้น12 อย่างปีก่อนที่ผ่านมาก็ทำยันต์กันเป็นยันต์นำโชค
อ๋อ
อย่างปีนี้ก็มันเป็นธีมจิวเวลรี่นะครับแล้วก็ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสีอะไรเครื่องประดับอะไร
เครื่องประดับอะไรแบบนี้ เอ้ยจริงๆดีมากเลยมันเหมือนที่มหาลัยที่เมืองนอกเนอะที่แบบเอ้ย open house นะเด็กมัธยมอ่ะก็จะได้มาลองทำอะไรบางอย่างในกิจกรรมวันนั้นเลยจะได้พอได้บรรยากาศ
อ่าอ่า ได้รู้
เออตอนรุ่นหนูไม่เห็นมีเลยนะ
ไม่มีน้องก็มาเดินดูห้องดูอะไรกันว่าแบบพอมาจริงจะเป็นแบบเนี้ยไม่ได้ว่าแบบขายฝันขายเวอร์ก็มาดูของจริงเลยชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
<laughs> อ่า เออ แล้วอยากรู้สมมติว่าน้องแบบเลือกแล้วค่ะอยากเข้ามศว criteria ของอาจารย์อะเวลาเลือกว่าแบบเราเลือกจาก
อืม
port ใช่ไหมคะอาจารย์มี criteria อะไรกว้างๆก็ได้ไม่ต้องแบบเป๊ะมาก
โอเค ที่
ประมาณไหน
โดดเด่นและแปลก
อืมยังไงคะ
ก็ต้อง port ใช่ไหม
อืม
port ก็ต้องดูแบบคือเดี๋ยวนี้เด็กมันไปเรียนติวกันเยอะพอไปติวที่ไหน port มันก็คล้ายๆกันแหละ
อ๋อ
คราวนี้เราก็ เราก็ด้วยความเป็นอาจารย์นะก็ต้องมี sense นะว่า
อืม
อะไรมันทำเองอะไรที่มันโดดเด่น
อ่า
ไม่ได้ดูสวยแบบสวยมาจากโรงเรียนติวอะครับนะ
อ๋อต้องมีสไตล์เป็นของตัวเองด้วยไม่ได้แบบเหมือนกันหมดแล้วถ้าเกิดว่าน้องๆที่เขาดูอยู่เอาฮิมเขาตัดสินใจแล้วอยากจะสมัครสอบค่ะอาจารย์เขาต้องไปดูข้อมูลตรงนี้ได้ที่ไหนอะคะ
ต้องมีสไตล์ ฮะ อ๋อดูเว็บไซต์มหาลัยเลยครับคือตอนเนี้ยคณะเราก็ทำช่องทางการสื่อสารค่อนข้างเยอะมีเว็บไซต์มี
อ่า อืม
Facebook IG TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเยอะ
อืมอ๋อมี Facebook TikTok ของคณะด้วยใช่ปะ โอเค
<laughs> ก็มีครบแล้วแหละอาจารย์ว่านะก็แบบคณะก็พยายามแบบให้เข้าถึงง่ายนะครับนะรู้อะไรง่ายๆแล้วก็มาสมัครกัน
โอเค ได้ค่ะอยากรู้อีกอย่างเดียว
ครับผม
ค่าเทอมของที่นี่เป็นไงคะออเฮม
เออค่าเทอมที่นี่ทั้งมหาลัยเลยอะอาจารย์ว่าเป็นอะไรที่แบบ คุ้มค่านะ
คุ้มค่า
<laughs> เออคือ
เท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนี้
29,000
29,000
29,000รับ40คน
อ่าต่อรุ่น
ใน ต่อรุ่นชั้นต่อรุ่นชั้นปีหนึ่งคือมหาลัยเป็นมหาลัยเพื่อแบบเพื่อสังคมและชุมชน
เอกออกแบบสื่อสาร ค่ะ
คือเขาก็ไม่ได้อยากเก็บค่าเทอมแพงเพื่อที่จะ
อืม
ได้กำไรอะไรมาเขาอยากเก็บสมเหตุสมผลเพื่อที่คนแบบคนหลากหลาย
จะได้มีโอกาส
จะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนกันได้ครับ
จริงก็ถือว่าเป็นค่าเทอมที่ถูกมากซึ่งตอนสมัยรุ่นหนูนะถูกแบบไม่อยากจะบอกเลยสงสารน้องแต่แบบถูกแบบ1 ใน 3เลยแบบเนี้ย
นะ เออ
<laughs> ประมาณนั้นค่ะโอเคก็
อืม
น่าจะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณออฮิมมากๆเลยค่ะแล้วก็วันนี้ได้พาทุกๆคนเนาะมาดูคณะของเราดูเอกของเราที่เรามาเรียนเมื่อ
ขอบคุณครับ
12 ปีที่แล้วเนาะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆจากที่นี่จริงๆเราอยากจะฝากว่าบางคนอะเรียนแล้วอาจจะไม่จำเป็นจะต้องจบตรงสายก็ได้เนาะแต่ว่าการเรียนที่เนี่ยมันทำให้เรามีพื้นฐาน basic ที่แน่นนะแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปทำอาชีพอื่นๆหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต่อยอดตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อได้ค่ะก็วันนี้ประมาณนี้ค่ะไปแล้วค่ะ